ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นกลยุทธ์ในการขยายองค์กรชนะคู่แข่งขันได้ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุภักดิ์นะครับ เป็นวิทยากรจาก thaifranchisecenter ผมเองเป็นเจ้าของธุรกิจมา สามสิบ กว่าปี แล้วก็เป็น Business Coach มาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าปี ผมคลุกคลีอยู่ในแวดวงธุรกิจแฟรนไชส์มาตั้งแต่รุ่นหนึ่งของประเทศไทยเลย เป็นคนที่สอนคนไทยให้รู้จักกับคำว่าแฟรนไชส์คืออะไร เพราะว่าผมเองเป็นทั้งผู้ประกอบการแล้วก็เป็นทั้ง Business Coach เพราะนั้นเวลาตอนที่ผมจะ coaching ให้กับลูกค้าหรือว่าผู้เข้าสัมมนาทุกคนเนี่ยผมจะมีจุดเด่นตรงที่ว่าผมรู้และผมเข้าใจความเป็นเจ้าของดีว่าเจ้าของเนี่ยคิดอะไรอย่างไร เพราะคนที่เป็นเจ้าของนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะต้องรู้กว้าง มีการรู้ลึกในบางเรื่อง แล้วก็จะต้องใช้คนไปทำงานให้ได้ แล้วก็ต้องสร้าง network ให้ได้ เพราะนั้นธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจของการที่เป็นกลยุทธ์ในการขยายองค์กร เพราะฉะนั้นเราเองจะต้องเริ่มต้นในเนื้อหานี้ที่ผมดีไซน์เอาไว้สำหรับ thaifranchisecenter และหลักสูตรนี้เราจัดมาแล้วหลายครั้ง เราจะเริ่มต้นสอนตั้งแต่ mindset การเป็นผู้ประกอบการธุรกิจแฟรนไชส์การที่มีความรู้นั้นอย่างเดียวไม่พอครับ มันต้องเริ่มต้นคุยตั้งแต่ mindset เลยว่า mindset ของท่านเนี่ยเป็นอย่างไร พอเราเริ่มต้นคุย mindset เสร็จแล้วเราจะคุยถึงเรื่องของ ห้า ขั้นตอนสำคัญเพื่อเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เป็นสูตรเฉพาะของผมเองคนเดียวที่ผมเอาความรู้ของธุรกิจแฟรนไชส์จากอเมริกา บวกกับประสบการณ์ทั้งหลายที่ผมเคยสอนอยู่ในประเทศไทย และความรู้ในการที่เป็นผู้ประกอบการของตัวเองด้วยเหมือนกันมีทั้งการลองผิดลองถูกเป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อสร้างธุรกิจแฟรนไชส์หลังจากที่เราเรียนรู้ตรงนั้นเสร็จแล้วเราจะมาตรวจสอบสุขภาพของธุรกิจมันจะต้องตรวจตัวเองเทียบกับคู่แข่งขัน เพิ่มกับจุดแกร่งของเราว่าธุรกิจเรามีจุดแกร่งยังไงบ้าง และหลังจากนั้นเราก็จะต้องมาคำนวณเป็นไอเดียคร่าวๆว่าการคำนวณกำไรสาขาที่เราควรจะทำเป็นยังไงบ้าง และเรามีแนวทางหรือมีทิศทางในการพัฒนากำไรให้ยั่งยืนได้ยังไง หลังจากนั้นครับเราจะมาลงมือในการสร้างร้านต้นแบบ ซึ่งการสร้างร้านต้นแบบนั้นเราจะเริ่มต้นที่วิเคราะห์สิบจุดแกร่งขององค์กรเรา เพราะร้านต้นแบบแฟรนไชส์นั้นจะต้องประกอบด้วยงบการลงทุน แล้วก็ระยะเวลาในการคืนทุน และงบกำไรขาดทุนอย่างชัดเจน อย่างเช่นธุรกิจชาไข่มุก สามรายมาหาผม ผมจะดีไซน์แตกต่างกัน เพราะแต่ละธุรกิจมีจุดแข็งที่มีความแตกต่างกัน นี่แหละครับคือจุดที่จะทำให้ดีไซน์ธุรกิจของท่านเป็นเอกลักษณ์ชนะคู่แข่งขันได้และหลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือการสร้าง branding สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ การสร้าง branding สำหรับธุรกิจปกติท่านสามารถหาได้ตาม YouTube ตาม Google ทั่วๆไป แต่การสร้าง branding สำหรับธุรกิจแฟรนไชส์นั้นมันมีเอกลักษณ์เฉพาะนิดนึงหลังจากนั้นพอเราเซตร้านต้นแบบเสร็จ ก็จะต้องเซตเรื่องของแผนธุรกิจก็คือแผนการเติบโต ธุรกิจแฟรนไชส์ขยายสาขาไปทั่วไทย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาเซตเรื่องของตามหลักกฎหมายแฟรนไชส์ค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์เรื่องของสิทธิอาณาเขตของแฟรนไชส์แล้วก็ขั้นตอนการคัดเลือกแฟรนไชส์ซี่อย่างมีคุณภาพ แล้วเมื่อเราได้เขามาแล้ว เราจะต้องพัฒนาเขาต่ออย่างไรให้มีการเจริญเติบโต แล้วสุดท้ายครับ เราจะมีบทส่งท้ายก่อนที่จะลงมือสร้างธุรกิจให้เป็นแฟรนไชส์โดยสมบูรณ์ นี่คือเนื้อหาเบื้องต้นที่ผมกลั่นจากประสบการณ์ทั้งหมดร่วมกับ thaifranchisecenter เพื่อที่จะเอาข้อมูลต่างๆที่ดีๆนั้นมาสู่ผู้ประกอบการที่สนใจทางด้านแฟรนไชส์แต่ละท่าน เชิญนะครับสำหรับหลักสูตรแฟรนไชส์ Boost Up เราเปิดสอนให้ท่านแล้ววันนี้ ซึ่งผมรับประกันครับว่าท่านไม่สามารถหาความรู้แบบนี้ได้จากระบบออนไลน์หรือ YouTube ได้ที่ไหน เพราะเป็นเนื้อหาเฉพาะที่ผมดีไซน์สำหรับ thaifranchisecenter เท่านั้น